สื่อออนไลน์ของคนแพร่ คอมวยอย่าพลาดชมค่ะ กับศึกมวยรวมใจกู้ภัยแพร่เพื่อการกุศลค่ะ มีคู่มวยมันๆ ถึง 10 คู่ แต่ละคู่นั้นถือว่าเป็นยอดมวยกำลังดังทั้งสิ้นค่ะ และมีคู่มวยพิเศษหญิงอีก 1 คู่ จะสร้างสีสันในการจัดมวยการกุศลในครั้งนี้ด้วยค่ะ เมื่อเย็นวันที่ 2 พฤศจิกายน 2566 เวลา 17 นาฬิกา 30 นาที ที่สนามกีฬาไก่ชนทุ่งกวาว หมู่ที่ 1 ตำบลทุ่งกวาว อำเภอเมืองแพร่ นายพัฒนพงษ์ พงษ์นวล นายกสมาคมอาสาสมัครกู้ภัยจังหวัดแพร่ พร้อมด้วยพันตำรวจเอกอนุรักษ์ เสงี่ยมวงศ์ นายเทวัญ กาแก้ว ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 ตำบลทุ่งกวาว อำเภอเมืองแพร่ ปรึกษาอาสาสมัครกู้ภัยจังหวัดแพร่ นายพีรศักดิ์ บุญธินิพันธ์ สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่เขต 1 อำเภอเมืองแพร่ ได้ร่วมกันแถลงข่าวการจัดมวยการกุศลของสมาคมอาสาสมัครกู้ภัยจังหวัดแพร่ค่ะ โดยนายพัฒนพงษ์ นายกสมาคมอาสาสมัครกู้ภัยจังหวัดแพร่บอกว่า ศึกมวยรวมใจกู้ภัยแพร่เพื่อเป็นการกุศลจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 24 ธันวาคมค่ะ เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ที่ลานหน้าสนามกีฬาไก่ชน บ้านทุ่งกวาว หมู่ที่ 1 ตำบลทุ่งกวาว อำเภอเมืองแพร่ วัตถุประสงค์ในการจัดชกมวยการกุศลในครั้งนี้ เพื่อจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัย เพื่อจัดซ่อมปรับปรุงรถขนส่งผู้ป่วยและผู้เสียชีวิต จัดมอบทุนการศึกษาให้เด็กนักเรียนผู้ยากไร้และด้อยโอกาส จัดมอบข้าวสารอาหารแห้งให้ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาสและอื่นๆ อีกจำนวนมากค่ะ และจัดหาเครื่องผลิตออกซิเจนติดรถของสมาคมอาสาสมัครกู้ภัยจังหวัดแพร่ด้วยค่ะ ซึ่งทางสมาคมอาสาสมัครกู้ภัยจังหวัดแพร่หวังว่ากู้ภัยแพร่จะได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องชาวแพร่ด้วยดี ขอให้เกิดจิตศรัทธาร่วมกัน สร้างกุศลกับสมาคมอาสาสมัครกู้ภัยจังหวัดแพร่ และขอขอบคุณทุกท่านค่ะ สามารถติดต่อรับบัตรได้ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์สมาคมอาสาสมัครกู้ภัยจังหวัดแพร่ โทร 062 797 8458 ทางด้านนายพีรศักดิ์ บุญธินิพันธ์ หรือ สจ.ตี๋น้อย สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่เขต 1 บอกว่า กิจกรรมของสมาคมอาสาสมัครกู้ภัยจังหวัดแพร่ได้ก่อตั้งเพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวจังหวัดแพร่กว่า 30 ปี การจัดมวยรวมใจกู้ภัยแพร่เพื่อการกุศล เพื่อนำไปปรับปรุงเครื่องไม้เครื่องมือตามที่นายกสมาคมได้บอกไว้ถึงวัตถุประสงค์ไปแล้ว คู่มวยมีถึง 10 คู่ค่ะ แต่ละคู่นั้นถือว่าเป็นยอดมวยกำลังดัง และมีคู่มวยพิเศษหญิงอีก 1 คู่ จะสร้างสีสันในการจัดมวยการกุศลในครั้งนี้ด้วยค่ะ
กับพี่น้องชาวแพร่โดยตรง เทพมหานครนะครับ ซึ่งประสานมาผ่านท่านผู้ใหญ่ม่าน ว่าเราจะ จัดมวยนี้เพื่ออะไร ผมก็ได้ตอบไปว่า เพื่อหารายได้ให้กับสมาคมกู้ภัยอาสาสมัครกู้ภัยจังหวัดแพร่นะครับ ซึ่งสมาคมอาสาสมัครกู้ภัยจังหวัดแพร่นั้นที่เรารู้กันอยู่ว่าเป็นอาสาที่เป็นจิตสาธารณะ นะครับ ไม่ได้มีผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น ไม่มีเงินเดือน นะครับ แต่ได้รับทานน้ำใจจากพี่น้องชาวจังหวัดแพร่พี่น้องชาวจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ร่วมเป็นทานน้ำใจ นะครับ สโลแกนของอาสาสมัครกู้ภัยจังหวัดแพร่บอกไว้ว่า เราจะปิดทองหลังพระเพื่อสาบบาป ใครไม่ทราบช่างเขาแต่เราเห็น จะหน้าพระหลังพระไม่จำเป็น สิ่งที่เห็นเด่นชัดคือศรัทธา สิ่งพวกนี้เราน้อมรับใช้พี่น้องชาวจังหวัดแพร่ วันนี้เราได้ จากพี่น้องจากจังหวัดกรุงเทพนะครับ ได้ให้เราจัดมวยเพื่อหารายได้ในครั้งนี้ ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องชาวจังหวัดทุกๆท่านนะครับ จากพี่น้องชาวกรุงเทพท่านนายกสมาคม ในวันที่ 24 ธันวาคมครับ เชิญชวนทุกๆท่านนะครับ ร่วมชมมวยนะครับศึกมวยรวมใจกู้ภัยแพร่วันที่ 24 ธันวานะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพกราบขอบพระคุณพี่น้องชาวจังหวัดแพร่และพี่น้องกรุงเทพและพี่น้องจังหวัดใกล้เคียงทุกๆท่านกราบขอบพระคุณครับ
ออกซิเจน เปิดไฟกันจะเก่า
ตู้ของ แบงค์อยู่นครนายก อาจจะให้
ดารา
เป็นปี๊บนะรถเลย รถยี่ห้อไหนร้อยเนี่ยประมาณ เกือบ400,000
ประมาณ 400,000
ไม่ ตอนที่กรุงเทพเนี่ยตอนที่ว่าไอ้เพื่อโค